ละคร
ทีวี
พระเอก
ต้าอู
เพลง
ค่าย
แกมมี่
เต๋อเรวัต
จี ดี เอช
อากู
พี่จีน่า
จี ดี เอช
พี่จีน่า
อุ้ย G D H
จีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเราโดนเนี่ยโดนฆ่าเลย
อุ้ย
อุ้ยสุดยอดสุดยอดต้าเหนิงทำได้ดีมาก
อุ้ย จับกันไม่ได้เลยเราจับได้
จับได้จับได้รีบหันเลยนะวิวิ
เฮ้ย
แบบวิอ่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ทอมก็ยังจับไม่ได้
จับไม่ได้
น้องๆ เอ ไอ ก็จับไม่ได้แต่ต้าเหนิงจับได้
น่ากลัวนะน่ากลัวนะ